ครับหมายเลขหนึ่งเด็กชายอดิศรและหมายเลขสองเด็กชายก้องเกียรตินะครับซึ่งขณะที่ผู้ตัดสินได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์สากลฉิมอกครับจากโรงเรียน หน้าตารางที่บุญสงเคราะห์ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองครับตรงข้ามนะอยู่ด้านล่างอาจารย์ธนพลเพิ่มพูนครับจากโรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชูปถัมภ์นะซึ่งสักครู่นะครับผมนั่งอยู่ใกล้ๆกับท่านผออารันผู้ดีจากโรงเรียนวัดบ้านโพมิตรภาพที่หนึ่งร้อยสามสิบสองครับถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมก็จะตอบไปให้ท่านนะครับได้วิเคราะห์ว่าไอ้ลูกนี้เป็นไงครับทางด้านของมา
ส่วนการแข่งขันในสนามที่หนึ่งนะครับ
ทางด้าน สระบุรีนะครับตั้งขึ้นมาแล้วนะครับก็ถือว่าสุดยอดทีเดียวสระบุรีนั้นก็จะได้เสิร์ฟเข้าไปเล่นตัวหมายเลขสองวิสารพรหมประสิทธิ์ครับลูกนี้เสิร์ฟเข้าไปด้านหลังกับทางด้านของอยุธยานะครับตั้งเข้ามาหน้าเน็ตทำไงครับลูกนี้สาดเข้ามาในแดนของสระบุรีครับชงเข้าไปด้านหน้าจะให้หมายเลขหนึ่งนั่นขึ้นมาอดิศรที่ตบเข้าไปก็ยอดทางด้านของทางด้านของปฏิกรทีมยาครับโจเข้ามาจะออกมาทางด้านของ
ชุดที่หนึ่งจบไปแล้วนะครับ เทศบาล ตำบลโคกสำโรง ชนะเทศบาลเมืองประจวบ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้าครับในเซตที่หนึ่ง ตอนนี้เริ่มในเซตที่สองนะครับ
เด็กพงพันแดงครับขึ้นมาหมายหนึ่งโค้งข้อตั้งแต่ทันหรือไม่ทันครับโอ้มาลูกนี้ครับเข้าไม่ถึงนะครับหมายเลขสองวิริยากองเกียร์ร้อยพึ่งนะครับทางด้านของสระบุรีนั้นก็จะได้เสิร์ฟนะครับตัวหมายเลขสองวิสารพรหมฤทธิ์ครับเสิร์ฟกลับไปปรากฏว่าติดนิดคะแนนนั้นก็จะไปขึ้นอยุธยา แล้วก็ทางด้านอยุธยานั้นก็จะได้เสิร์ฟไปเลยครับตามมาแล้วนะครับสองต่อสามนี่ครับมาท่านผู้ชมสนุกสนานกันอย่างแน่นอนครับ
ในสนามที่หนึ่งนะครับคู่ต่อไป
ทางด้านของปริกรศรียานั้นก็จะได้เสิร์ฟมาเล่นครับจากแดนหลังสนามนั้นครับหกคูณ
เป็นการแข่งขันในคู่ที่ห้า
สิบแปดนะครับหน้า
ในรุ่นสิบหกปีหญิงรอบแรกนะครับ
ครับ แต่ซึ่งขณะที่สัตว์อะไรครับมา
เทศบาลเมืองราชบุรี
แปดคูณสิบหกครับสนามนะ
กับเทศบาลนครนครปฐมนะครับ
เชื่อว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนั้นก็รอลุ้นสระบุรีนำไปสี่ต่อสองนะครับ
ท่านนักกีฬา มาแล้วให้มารายงานตัวเลยนะครับ
แล้วก็เกมนั้นก็ต้องดูอย่างครับสระบุรีได้เสิร์ฟลูกนี้ซ้ายปั่นไปไปโอ้มามาซ้ายปั่นเข้าไปเนี่ยความเร็วของลูกนะถ้าคิดว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับไม่ต้องไปถามพาราดอนเลยครับทางด้านสระบุรีจะได้เสิร์ฟประมาณหนึ่งเด็กพงพันแดงครับ
ในสนามที่สองคู่ที่ห้านะครับคู่ถัดไป
แล้วพอมาครบเจ็ดแต้มนะฮะก็จะเปลี่ยนแดนทันทีอย่างผมได้คุยกับท่านผออะไรบุรีแล้วบอกว่า
นะครับจะเป็นการแข่งขัน ในรุ่น สิบสี่ปีชาย
มันไปเรื่องแท็กติกครับเพราะว่าเราได้เปรียบเสียแบบแต่ซึ่งถ้ามองแล้วเนี่ยถ้าเป็นภาพ perspective สนามไปดวงอาทิตย์ประมาณ
รอบแรก อบจสมุทรสาครกับเทศบาลนครสมุทรสาครนะครับถ้านักกีฬามาแล้วนะครับ
ยี่สิบห้านะครับแล้วไปดูองศาเนี่ยลูกแต่ของตะวันที่ตบมาลูกนี้ไม่ขึ้นเพราะว่าสนาม
ให้มารายงานตัวด้วย